แล้วเราก็ลอดนะครับ สะพานป่าแดดมาอีกนิดนึงนะครับ อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ ใกล้ๆ ครับ เทศบาลป่าแดดครับ ไปกันเลย นี่ครับ ร้านไอ้อู๋ม เนื้อตุ๋น นี่ครับ บรรยากาศหลังร้าน ชิลๆ ติดน้ำปิง เดี๋ยวเราสั่งโคตรพิเศษ 100 บาท พร้อมกับข้าวเปล่า ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ เนื้อนายอุ๋ง วิวเงินล้าน ติดน้ำปิงเลย very good นะจ๊ะ มาแล้วจ้า จุกๆ ไปเลยครับ นี้ 100 บาท มีข้าว เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยจ้ะ ยิปซี มีอะไรบ้างดูสิ ตักน้ำลูกชิ้นรวม ไส้เด็ดๆ นะครับ ด้านในผัก จดเลย เหมาะ อุ้ยพริกเก็บหน่อยหนึ่ง อุ้ยพริกเก็บกำ อุ้ย น้ำส้มเก็บหน่อยหนึ่ง สักสองช้อน อ่ะ เหมาะ ลุย คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันไปเลย แล้วก็จด นี่ครับ ใส่ก่อนเลย
หอม เนื้อตุ๋น
อร่อยครับ FC หวังว่า FC คงชอบนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายอุ๋งป่าแดดนะครับ ยังไง FC ก็มากินนะครับ อร่อยนะครับ มีหลายนะครับ สัดส่วนมาก อร่อยมาก Thank you นะครับ คลิปนี้สำหรับ FC ทุกท่านนะครับ ยังไงมานะครับ Thank you very good เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันที่ไหน ติดตามชมกันต่อไปนะจ๊ะ FC
เยอะแยะเลยครับ จดต่อ จุกๆ